คุยกับตัวเองด้วย เป็นผู้หญิงคุยกับตัวเองเหรอฮะ
เฮ้ยแบงก์โกวันนี้ทำอะไรอ่ะเนี่ยเลย
ฮะ
วันนี้เต้นมาถ่ายหนังนะ อ๋อจริงเหรอ ใช่
มาแนวนี้เลยนะฮะ
ค่อยๆก้าว
อะไรวะ คุยแบบว่าจะชอบถามอะไรที่แบบไม่ต้องการคำตอบเลยเหรอฮะบางทีมาถามคุณอย่างเช่น
มาถามผม
อย่างเช่น
พี่แอนขา
อ่า
บทอันนี้เนี่ยหนูต้องเล่นอารมณ์ไหนคะ
อ่าปึ๊บเนี่ย
เราก็ต้องเตรียมต้องคิดก่อนว่าอ๋อต้องเล่า
มันหนักเกินกำลังหรือเปล่าขวดน้ำอ่ะ
โอเค มาคุยกัน อ๋อแค่นี้ ไปไหนก็จะคุยกับคนอื่นแล้ว
ต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว คุณต้องคิดแล้วว่าต้องตอบแล้ว
เหมือนเกมโชว์เหมือนเกมโชว์ เลยพอเขาถามนะ
พี่แอนคะอันนี้บทอะไรครับ
อย่าเพิ่งไปนะ
อ่า
อันนี้เขาจะอยู่กับเรา
อ่า อื
เราไม่ไปไหน
ม
ก็มีครับก็มี
แจ๊คคุณแดน แสดงด้วยไหมครับในเรื่องนี้ เล่นด้วย
ครับ
แล้วเวลาเล่นแจ็คเป็นไงครับ
คือต้องบอกว่าเราเริ่มรู้สึกว่าการเป็นผู้กำกับมันต้องเหนื่อยมันต้องเท่มันต้องแบบมันดูเหนื่อยกว่านักแสดงแล้วก็เต็มที่แน่นอนอะไรเงี้ยครับผม
อือหือ
คือวันนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าผมเล่นเป็นพระเอกแล้วบทจะยาวกว่าอย่างแน่นอน
อ่า
แต่มันมีฉากหนึ่งที่พี่แดนเขาสอนผมเรื่องความรัก
อุ้ยตายแล้วยังไง
แล้วบทพี่แดนยาวมากหน้าเลยอ่ะ แล้วก็ถือผลิตภัณฑ์ด้วยถือโลโก้ด้วย
เขาเรียกสปอนเซอร์หน่อยไอ
แล้วก็พูดไปแบบ พี่บอกได้นะว่า
นี่
ก้าวสั้นๆนี่
คุณไม่คุณแดงอยู่เนี่ย
ต่อไปไปก็
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้มีอะไร ไม่มีเลย
เดี๋ยวคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีรักยิ้มนะคุณแจ๊ค
มีอะไรครับ
เขาไม่ได้มีแต่คุณทำได้นะ
เพราะว่า
<laughs>
พอคุณอยู่กับคุณแดนบ่อยๆนานๆ
เข้าไปเล่น
มาเลย
ฉากนั้นผมก็แบบว่าพี่